มันกระทืบกูเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่ออย่าปาเรียกเฉย
กูจะแยกให้ดู แล้วอย่าจับเงินกูในนี่
มีเหรอ
ห้ามจับถูกสิ่งของ
เอามานั่งรอนี่ก่อนนั่งรอนี่ก่อน ไม่มี
แล้วถ้าไม่กล้าอย่าพูดนะ
เออ นักเลงไม่จริงนี่หว่า ผมอยู่ข้างแกเจ๊เฮียน
เฮ้
ไว้ไม่ได้พวกนี้
ไม่ได้ไม่ได้
อย่ามามอง
อ่าอ่า
บอกว่าไม่ได้หรอกจะเอามึงมากระทืบไง
อย่ามอง
อ่า เดี๋ยวผมช่วย มีเรื่องกินเดี๋ยวผมช่วยเอง
มึงมึงรอมึงรอกูเลยเดี๋ยวกูมา
เออ เดี๋ยวผมช่วยเอง
วันนี้ วันนี้อย่างนั้นเรามาเดี๋ยวจะบอกของเฮีย
อ้าวเฮ้ย ไม่ใช่
จริงกูของจริงอ่ะ
งั้นกูก็ให้ยืม อืม
เหรอ
เอาใช้แล้ว
คอมึงน่ะ
ใช้ใช้ไปแล้ว
ก็ใช้ได้แต่ว่ายัง
เฮ้ยเขายืมเงินแกเหรอ
เปล่าหมายถึงว่ากูบอกแค่นี้นะ
อ๋อ
มึงอย่ากินโดยเข้าคอมึงเลยตัวเนี้ย
ใช้ไปแล้วนะ
อ่าให้กินทางไหน
มันจะแทงเข้าตัวมึงเลยอะ
อย่าอย่ามาทวง อย่ามาทวง
ในกระโปรงนน
เฮ้ยเขายืมเงินแกด้วย
เราให้ไปแล้วสมจิต
ไม่มียืม
อย่ามาทวง แค่สามสิบแค่สามสิบบาท
บัตรกูอะ
อ้าว
มึงอย่ามาอายกูนะแบมต่อไปอ่ะอืมมึงห้ามอายกูนะอืม
ไม่อาย จะอายได้ไงแค่สามสิบบาทมันใช้ไปแล้วอะเออ มาทวงได้ยังไง ให้เขายืมทำไม
อ้าว ไหน
บ้าหรือเปล่า
แกเขายืมเองจะกระทวงเขาเหรอ
เออ ก็บอกว่าแบมแบมเอาไหมเรามีตังค์ยืมเราไหมแล้วทีนี้มาโอ้โหย
อ้าว อ๋อ นี่ปล่อยกู้เหรอเนี่ย
อ่ามาลำเลิก
เฮ้
เจ้าแม่
ออกเงินกู้เหรอ
เออ ปล่อยเงินกู้
ผีไงถ้าเขาลองให้กูเปิดลงดูแล้ว
ขอยืมห้าร้อยได้ปะ
มีเสื้อผ้าไงอืมมึงก็ไม่มีปัญญาใช้พวกกูได้หรอก
เออ มึงยืมได้แต่มึงไม่ไม่มึงไม่มึงไม่ใช้
ใช่ไหมไม่มีน้ำส้มจริงนะมึงมาไหมตีพวกมึงมาอืมมึงนั่งอยู่ตรงโน้นนี่จับตรงนี้ดีบอกให้มันออกมาเออเออได้ยินอยู่เลย
อ้าวคืออ๋อเหรอเหรอเหรอโอเคโอเคโอเค แล้วไปไหนเนี่ย จะไปไหน
จะไปไหนกูก็จะกลับโน่นแหละ
เมืองนอกอีกแล้ว
เรียงคำโน่น
เวียงคำอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเอาป้ายออกแล้ว
ป้ายหน้าบ้านนะ
ไม่หมอปลาออก อืมเจ็ดสิบหก
เอามานี่เร็วอย่าไปคุยด้วยเอามานี่
อ่าอ่าเขาหาพวกไว้
ฮะ
เขาไม่ให้คุยกับแกว่ะ
เอามานี่เร็วอย่าไป
ใคร
ยีพี่แบมดิ
คุยด้วย
กูจะเก็บมันไง เก็บให้มันเพื่อยงอ่ะอืม
อืม
เอาเรามาอยู่ของเรานี่เร็ว
ไปถึงโรงพยาบาลเขาก็
เดี๋ยวอย่าไปอยู่กับเขา
จับมัดไง
เดี๋ยวคุณโรงพยาบาลมารับเราเราไปกันสองคนสมจิตไม่ต้องไป
ปากมันดีไง
เลยเดี๋ยวผมช่วย
แต่อีนี่ก็พ่อบอกเลยใช่ไหมน้อยพวกกูมาล้นไม้ไหมอืมกูต้องยังห้องรับกูหนุนแปลกๆช่วยไหมช่วยเสริมกันแล้วก็มาเถียงกันนะเออ
เดี๋ยวผมช่วยแกเอง เออ ไม่ใช่ เขากระทืบแกผมเดี๋ยวผมช่วย
มึงฟังกูด้วยเขาบอกให้นั่งเราเราเรานั่งห้องพิธีแค่จะออกมา
ผมช่วยกระทืบซ้ำไง เออเออ
แล้วมาไหม
เขาให้รอก็รอก่อนไง
รอทำไมอะเคยเห็นหน้าไง
เออ พูดไป
ไม่ ก็ต้องถามพวกมึงก่อนว่าให้มันให้รอทำไม
พูดไปอย่างดิบอย่างดิบดีว่า
ไม่รู้
เออ
เขายืมเงินได้ไหมก็ให้เรายืมมาทวง
อ้าว
ก็มันมึงมาช่วยเหลือม
เฮ้ย
อืม
เงินที่โอนมาสี่ร้อยจำได้ไหมที่บอกบอกเมื่อเช้าอ่ะ
ที่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนตอนนี้
ที่อ้าวก็ไอ้บักโยเอามาให้มึงยัง
ยังไม่ให้เลย
ไม่ฟังเขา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 ขอคืนก่อน
ขอใคร
เขาขอเองกลับ
ก็เอาคืนไปให้ดิก็เอากับโย
เฮ้ย
ไม่
ให้
ให้ไปแล้วไง
ก็ให้เองอ่ะ เองก็ต้องรับผิดชอบไง
เอาเอาให้ที่ไหนให้
ก็ไม่ก็ไอโยให้เองไปแล้วอ่ะ
ให้กูตอนไหนโย
ให้ไปแล้วเมื่อเช้า
ยังไม่ได้ให้เลย
เอาเอาไงสี่ร้อยมาคืนเลย
ให้แล้ว
ให้ให้ไหนให้ไหน เปิดกล้องดู อืม
ก็เปิดกล้อง
อันนี้พูดเล่นหรือยังไง
พูดจริง
เอาจริง
ก็มีแต่ลุงให้เมื่อวานสี่สิบบาท
ไม่ใช่สี่ร้อย
แล้วบักโย
เดี๋ยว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 
มึงให้กูตอนไหนสี่ร้อยอ่ะ
ให้เมื่อเช้าให้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ให้
มึงเพิ่งจะมา
มึงก็ต้องถามดูดิว่าใคร
เดี๋ยวถามพี่แบมบอกว่าเห็นเปล่า
ไม่เห็น
เห็นป่ะพี่แบม
ไอ้อาร์มเห็นไหมไอ้ไอ้บักโยให้ไอ้สมจิตอะ
มึงอย่าเพิ่งพูดว่ากูรู้กันอยู่สี่คนน่ะ อืม
เอ้าไอ้บักอาร์มเห็นไหม
มึงบอก
อ่ะเห็นนะ
เห็น
เออ เห็นแล้วหยุดนะ
อ่ะ
เห็นตอนไหน เออ ให้กูเคลียร์ด้วยอืม
อ่ะ ตอนเช้า
เมื่อเช้านั่นไง
ตอนเช้าแล้วแล้วกี่โมง
เจ็ดโมง
สิบโมงให้กูลาออก
อืม เจ็ดโมง
อืม
แล้วออกอะไรมึงต้องจ่ายเขาเขาเขาบอกเขาโอน
เดี๋ยว มึงอย่าเพิ่งสักว่าออกมาแน่ไป มึงเห็นบักโยให้กูสี่โมงแล้วกี่บาท
เจ็ดโมง
โมง
ให้ตอนไหน
เจ็ดโมง
เงินเท่าไหร่
เออเหรอ
เอามาที่
ก็ไม่ใช่
เอาให้ไปแล้ว
ก็ไอ้บัก
มึงให้กูตอนไหนใครเป็นพยาน
ก็นี่ไงพยาน
ส้นตีนให้กูตอนไหนกูยังไม่เห็นหน้าโยเลยเช้า
เดี๋ยวเอาพี่แบมอีกคนนึงพี่แบม
แบมออกมานี่
พี่แบมเออ
ให้กูตอนไหน
กี่โมงพี่แบม
เจ็ดโมง
นาน
ใครเป็นพยานในนี่ไปเนี่ยไปไม่รู้เรื่อง
เนี่ยผมมีพยานสองคนแล้วเนี่ย
คนที่มาปัดหลังอ่ะ มีใครมั่งมึงอย่าเพิ่งพูดลุงโจรตัวนั้นอยู่กับมึงใครเป็นพยานได้ที่
เอาไม่รู้แหละ
ทุกคนนั่นแหละ
สี่ร้อย ไม่ใช่
ทุกคนเห็น
ทุกคนอ่ะชื่ออะไรไอ้เพิ่งกูจะเอาเอาผม
ยง
ยงไงไหมอยู่นี่
เออ
อ่าประโยคหนึ่ง
มึงอยู่นี่อ่าอีแบมบอกยง มึงไม่รู้เรื่องเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยมานี่
มึงเอาออกมาให้ได้สี่ร้อยทำได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงต้องเอามาคืนเขา
เดี๋ยว
มึงต้องแกะมาให้กูเห็นกับตาก่อนว่ายายยงไม่ได้อยู่ในนี่
ก่อน ไม่ใช่มึงมานี่เลย
ไม่ได้
ยาย่าด้วย
ไม่ใช่ กูบอกเลยว่า ถ้ามึงไม่แล้ว มึงออกไม่ได้เลยสี่ร้อย
ป้ายาก็เห็น
ยาย่าไหม
เห็น
ยาย่าไม่เห็นแล้วมึงมึง
ก็พยานสองปากอยู่นี่ไงแล้วอ่ะ
พยานสองปากไม่ได้ กูต้องไปถามพยานออกมา ไม่งั้นกูเดือดร้อนเพราะเงินอ้อมมันยังใช้สักทีหกพันน่ะกระโปรงกูก็ไม่ได้ออกมาเลยตัวนั้นน่ะชุด
แค่สี่ร้อยเอง
มึงฟัง
มึงก็ฟังกูด้วย
เขาโอนตังมาผิดก็ต้องเอาตังค์นี้คืนก่อน
ใครโอนมาให้
โอนมาให้มึงแล้วอ่ะ
โอนให้ใคร ใครโอน
ไอ้
มึงถามกูก่อนว่ายายโยโอนให้มึงไหม
เนี่ยไอโยมันจะให้มึงไปแล้ว
บักโยโอนก็เอามาดิ ไม่กล้าเรียกนี่
ก็ให้มึง
ไม่กล้าเรียกนี่มึง
เอา ก็ให้มึง
ก็ให้ไปแล้ว
เอาไปเลยไป
ไปแล้วสี่ร้อยอ่ะ
ให้ไปแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ส้นตีน
เอาต้องตีได้ไง
ใครโอนมึงไม่ฟังแล้วมึงอยากแดกทำไมช่วงหลังๆอ่ะช่วงนี้มึงจะกินไม่ได้
กินอะไรอีกแล้ว
ใครโอนมาให้กูมึงก็ต้องบอกกูจะได้เอาให้มัน
ไม่ฟังกันดิ
อีกข้าวข้าวหรือเปล่า
เมื่อเช้านี้ ตอนเจ็ดโมง
เออ
ใครโอนชื่ออะไร
ผมเอาเงินสดให้แก
ไม่เกี่ยวกับทางนั้น
เงินสด
ให้ตอนไหนเรารีโมทอยู่ไหน
เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้า
ตอนเจ็ดโมงว่าสมจิต
มึงไปเอาเงินออกมาเลยไป
เอา
ให้ไปแล้ว
ก็เขาให้มึงไปแล้วเขาจะเอาคืนเนี่ย
คนไหนให้ ไอ้เหี้ยตาไม่ดีมึงให้
ไอ้บักโยให้อ่ะ
มึงให้กูตรงไหนโย
ไอ้บักอาร์ไอ้บักแบมก็ไม่เห็นอ่ะ
เจ็ดโมงเช้า
เห็น เห็นเหรอแล้วมึง
เห็น
เออ
เอาไง
มึงก็ต้องคืนเงิน
มึงเข้ามาดิ
เอา
มึงเข้ามาดิ
เขามึงต้องคืนเงินก็จบเข้าอะไรล่ะ
มึงก็เอามาให้กูแล้วก็แล้วไหมไปชื่อมึงอ่ะ มึงมาแล้วก็ได้ไหม
ไม่ใช่ มึงต้องคืนเงินเขาก่อน
มึงต้องเอาให้ได้
สี่ร้อยมึงต้องคืนมาก่อน
กูไม่ให้กู มึงไม่เคยให้
มึงไม่ให้ได้ยังไง
มึงให้กูไหม กู จะเอาสัวกับบานมึงแตกอะไรกับปืนกูเลยนั่น
อะไรของมึง
มึงเอายอไปดิ
ใกล้ดอกดอยมึงไปแล้ว
มึงเอากูได้เลย มึงเอามามึงยืมกูได้ มึงต้องแต่งกูให้ได้
อะไรของมึงเนี่ย
มึงทำทำไม
กูมาทวงเงินสี่ร้อยคืน
กับใครกูมึงเจ้าหลอกกูเพราะว่าผีบักยอเนี่ยไม่เคยออกรถกูได้ด้วย
อะไร
ไอ้บักย้อยมึงไปแล้วสี่ร้อยอ่ะ
ให้ตอนไหน มึงทำ
อ้าวไอ้บักไอ้บักแบบกูเห็นอ่ะ
มึงออกมาจากบ้านกูหมดเลยมา
เอา
มึงเข้าให้ได้ดิ
อะไรออกจากบ้าน
อะไรของมึงเนี่ย
มึงคนพูดอะไรบักยอให้กูตอนไหน มึงยังจะมีหน้ามากิน
ก็เจ็ดโมงไอ้บักอาร์เห็นอ่ะ
ไปถามพี่แบม
มึงออกมาดิ
ไปถาม
มึงมา
ไอ้บักเอามา
ไปถาม
คุยดิ
ไปถามพี่แบม
มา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 
มา
พยานก็มีเต็มหมดเลย
มึงไม่พูดนะมึงออกไม่ได้วันเนี้ย
อ่าดูดู เออเออเออ
อ่ะไอ้บักอาร์พูดเลย
มึงมาฟังดิอย่าเพิ่งเข้ามา
เอาฟังกี่โมง
อ่ะ
ตอนไหนกี่โมง
เจ็ดโมง
ใครเป็นพยาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเฮ้ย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 มึงมึงทำร้ายร่างกายไม่ได้
ใครเป็นพยาน พยาน มึงเนี่ยมึงไม่รู้เรื่อง
ไปแจ้งความ
มึงออกไม่ได้เนี่ยตัวนั้นมึงใครพยาน
พี่แบม พี่แบมอีกคนนึง
มึงอย่าเล่นกับกู
อีอีแบบก็เห็นพยานอ่ะ
พี่แบมเออพี่แบมมาดิ
มึงออกมาพยานอีกมึงนิ่งก่อนอย่าเพิ่งเข้ามา
เอา
เออ
ยายยงก็เห็นป้าย่าก็เห็น
เอา เออ
มึงเปิดได้ไหมกระเป๋ากูอะมึงออกมาดิแบมมา
เอาเอาเอาไป
เอาเอา
เออ
มึงบอกมามึงไม่เชื่อมึง
เอาเฮ้ยมึงหาเรื่องเฮ้ย
เออ
มึงเห็น มึงเห็น
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่า
มึงเห็นมึงออก
เฮ้ยเดี๋ยว
อย่ามีเรื่องเฮ้ย
มาให้ได้ มึงออกให้ได้
เฮ้ย
ถ้าหาเรื่องแล้วตอนไหนมึงก็ต้องปากถ้ามึงอยากรอด
มึงทำร้ายร่างกายคนได้ไง
ป้าชื่อย่าย่าย่าก็เห็น
บักหมูเห็นไหม
เห็น
เห็น
เห็นเอามาเลย มึงฟังกูก่อนนี่โย เจ้าให้ค่อยสี่สิบบาท เออ
สี่ร้อย
สี่ร้อยบักยอให้
ก็ บักโยให้กูสี่ร้อยแล้วใครเป็นพยาน
นี่ไง
ไอ้บักอามบักแบม
ให้กูตอนไหน
อ่ะ
ก็เจ็ดโมงบอกไปแล้วอะ
มึงต้องเรียกพยานมาดูดิว่าใครมั่ง
ก็นี่พยานอะ
แล้วกูเรียกของมึงตอนไหน
เอามึงเอาไปแล้วอะ
มึงออกมาไหม
ก็คนเนี้ย
มึงเข้ามาให้ถึงดิ
อะ
มึงอย่ามาใช้แต่คนอื่นอยู่ได้
อะไรของมึง
กูไม่ มึงให้กูตอนไหนโย
เอา
เจ็ดโมงเจ็ดโมงเช้า
ใครพยานเปิดกล้องบอกมันนี้
เปิดแล้ว
มาไม่ได้ผมบอกมาไม่ได้
ชัดเลยแกแบมือรับเลย
กี่โมงมึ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 งโดนนะมึงโดนนะมึงเอารถตู้กว่ามึงโดนนะ
เจ็ดโมง เจ็ดโมงแก
อะไรของมึงสมจิต
มึงโดนนะยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
มึงจ่ายตังค์ก็จบสี่ร้อยไม่ต้องเถียงแล้ว
บอกโยยังไม่ได้ให้เลยลุง
ให้ไปได้บักไอ้บักแบบก็เห็นนะ
นี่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 กล้องตัวนี้เห็นนี่
แล้วอีแบมเห็นเอาใครเป็นพยาน
ก็นี่ไง
มีกล้อง
แล้วมึงไม่เอาเงินมึงออกมาให้ได้สักทีอะ
อะไรของมึง
ของมึงอยู่ไหนมัน
มึงเอามาสี่ร้อย
กูไม่มีบอกโยไม่ได้ให้กู
มาถ้ามึงไม่ให้มึงออกจากบ้านกูไปเลย
มึงออกเอาเงินมาให้กูก่อนเลยแล้วมึงก็ออกมาให้ได้เลย
ไม่จ่ายก็ตังค์ที่มึง
เอาค่ารถมาเยี่ยมขอให้ได้จริงดิแม่
ไม่ต้องเอามาสี่ร้อยไง
มึงต่อให้ได้เลย
อะไรเอามาก่อนสี่ร้อย
มึงต่อให้ได้เลยมึงถึงจะเอากูกลับมาได้ มึงเงียบนะ
มึงออกไปเลยมึงออกไปเลย
มึงเอารีโมทรถกูมาดิ แล้วมึงเงินมา มึงเอาอะไรกระโปรงออกมาให้ได้ดิ
นี่
มึงเข้ามาให้ถึงเนี่ยกูไม่เคยหนีคนอยู่แล้ว มึงอย่ายุ่งนะมึงออกไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูมาเป็นเซลล์ถ้ามึงยอมรับกูจะออกให้มึงเอง
เดี๋ยวพาไปหาพยานของแก
มึงไม่ต้องใช้เงินใครทั้งสิ้น
เดี๋ยวพาหาพยาน
มึงออกไปดิ
เดี๋ยวหาพยาน
มึงอย่าแน่
มึงนี่เถียงคอไปเอ็นเลยว่ะ
มึงมองไม่เห็นเองตัวนั้นน่ะ
ก็มึงจ่ายเงินเสร็จก็จบแล้ว
แล้วมึงกูจะเอา
มึงก็อยู่ต่อ
กูไม่อยู่ไง
ไม่ก็ออกไปเลยไม่.